สวัสดีครับผม พบกับช่อง 43 Motobike Channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อค Rider รุ่น Revo นะครับ มา ไม่เสียเวลาและไม่รอช้านะครับ รุ่นใหม่ครับ ก็คือตัวนี้ เลยทีเดียวเชียว มา นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นธีมอ่า candy อ่า ผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกัน เป็น candy เป็นแนวแบบชุบชุบนะฮะ อ่ะ ดูเองว่าชุบชุบหรือเปล่า นี่เห็นไหมเอ่ย โอเค <laughs> ขำๆนะครับ ขอไม่อ่านแล้วกัน นะฮะ ตัวนี้ก็จะฟังก์ชันพิเศษก็คือว่า Open Face ก็คือ Flip Up ได้นะครับ นี่ Flip Up อย่างนี้ ขอโทษทีครับ เพราะว่า Open Face อีกแบบหนึ่งอ่า อันนี้คือ Flip Up อ่า ถ้า Open Face ก็คือจะไม่มีคาง โอเค อันนี้คือมีคางก็คือเป็น Flip Up นะครับ นวมถอดซักได้ น้ำหนักเบา น้ำหนักอยู่ที่ประมาณโลเดียว อ่ะ ผมให้โลเดียวแล้วกัน หนึ่งโลนะครับ ไซส์ก็มาเป็น M L X L นะครับผม แล้วก็นวมถอดซักได้ ให้มาพร้อมกับชิล light smoke ก็คือว่ามองได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ เยี่ยมมากๆ โอ้มาหลายสีมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูทีละสีแล้วกันเนาะ ก็คือสีนี้สีแดง อ่า สีแดงก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับ นี่สีแดง อันนี้เป็นสีชมพูตัวนี้ผมชอบมากนะ สีชมพูกับสีแดงเนี่ยมันสวยมากแล้วก็น่ารักมากๆเลยเนี่ยครับ นี่อันนี้คือสีชมพู เห็นไหมฮะ น่ารักไหม สีชมพู แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับ สนใจสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน สี่สิบสาม Motobike ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ อ่า เนี่ยสวยงาม น้ำหนักเบาด้วยนี่นะครับ โอเค ไปเลย ไปเรื่อยๆ มา ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว เป็น อ่า แตงโม นี่ เป็นแตงโมสีเขียว น่ารักมาก นี่นะฮะ โอเค ช้าๆ สวยงาม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นอันนี้ นี่ มะนาว <laughs> สวยไหม ผมว่าสวยนะมะนาว สวยงาม อีกรุ่นหนึ่ง อ๋อ ช่องลมนะครับ ก็จะมีสองช่องลม ก็คือจะเป็นช่องลมข้างบน เห็นไหมฮะ แล้วก็ช่องลมข้างล่าง แจ๋ว น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับใส่แบบหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นโคล่า อ่า โอเค นี่โคล่า สวยงาม โคล่า ไหน โอเค สวยครับ เหมาะครับกับหน้าร้อนเพราะ flip up ได้ ต่อไปก็จะเป็น Monster Energy มีทั้งหมดสามลายนะ เอ้ยมีทั้งหมดสามสีขอโทษทีหนึ่งลาย อันนี้คือสีฟ้า Monster Energy เห็นไหมฮะ สวยงาม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือตัวนี้สีแดง สีแดงก็สวยนะดู แดงเป็นแดงด้านนะครับ นี่ดุดันมากเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยงาม และก็สีเขียว นี่ อันนี้สีเขียวสวยงามจริงๆ นี่นะฮะ สีเขียว flip up flip up ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู feeling ของอ่าความกว้างของเลนส์นะครับ เพราะว่าเลนส์มันกว้างมาก นี่นะฮะ แล้วก็ดูสีด้วยว่ามันสีประมาณไหนมา นี่นะครับ ใส่ไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหม นี่นะฮะ เลนส์มันกว้างนะครับ เห็นไหม กว่าจะสุดเนี่ย มันมัน มันยาวมากเลย ก็คือเลนส์มันกว้างมากๆนั่นเองนะครับผม โอเค เรามาลอง fitting size กัน ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ L นะครับ ลองดู ก็ทุกคลิปผมจะบอกนะครับว่าขนาดหัวของผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ก็คือไซส์ L อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เน้นสบายครับ อ๋อ ลืมบอกไป โม่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ใหม่ของ Space ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ Space เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ สวยงาม แล้วก็ดี ผ้าดีด้วย สั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ที่สาม Motobike มาก โม่ง โม่งของ Space ก็ผ้าดีครับ ใช้ได้ ผ้าดี ลองเลย วิธีใส่หมวก flip up นะครับ ขั้นตอนแรกก็ก็คือว่าต้อง flip up ขึ้นมาก่อน flip up เนี่ยวิธี flip up นะ เพื่อนๆหลาย ๆ คนไม่รู้ เราจะถ้าสำหรับรุ่นนี้เราจะใช้มือเหนี่ยวออกมา อย่างเงี้ย อย่างนี้นะฮะ เหนี่ยวออกมาปึ๊บมันจะล็อกปึ๊กแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นล็อกตรงนี้ เห็นไหมฮะ ล็อกตรงนี้ นี่ ตกลงก็เอาลงธรรมดา แน่นละท่านี้ก็คือแน่นละอ่ะเนี่ยคือแน่นละ แล้วก็เหนี่ยวก็คือเหนี่ยวขึ้นมาจึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ มาลองดู โอ้ ใช้ได้เลย ก็ถ้าชอบฟิตฟิตหน่อยก็ M ก็ได้นะครับสำหรับคนหัว L ห้าสิบเก้า หกสิบ แต่ก็ M L นี่ก็คือใส่ในเมืองก็คือสบายสบาย นี่นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคครับ เยี่ยมมากครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็ดีนะฮะ ถูก ไม่แพงแล้วก็ดี เบาแล้วก็เย็น พอดีเต็มไปหมดเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ร้าน สี่สาม Motobike นะครับผม มีไซส์ตั้งแต่ M L แล้วก็ XL นะครับ โอเค เรามาถึงในเรื่องของถอดนวมซักกันดีกว่า ถอดง่ายๆครับ ไม่ยาก ผมดูแล้ว เป็นแป๊กธรรมดาเนี่ยครับ แป๊กมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงเลยครับเนี่ยฮะ สังเกตว่าผมถอดง่ายมาก เห็นไหมฮะ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สองก็คือดึงมาเลยฮะ ดึงมาเลย เนี่ยฮะ ธรรมดา ดึงดึงมาธรรมดาก็ ชิ้นที่สองเป็นกระดุมแป๊ก เหมือนทุกๆรุ่น แล้วก็สามก็คือเปิดออกมาคือแค่นี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ มันก็หลุดออกมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ง่ายมากครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Rider Revo นะครับผมราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ